อันนี้พวกเรา TR ทั้งหมดใช่ไหม TR ทั้งหมดน่าจะเคยทำแบบมาบ้างปวสได้ทำบ้างไหม Profile Cross Section นะคะอ่ะไม่เป็นไรพื้นที่เป็นพื้นที่เดิมของแลบที่4เนาะใช้พื้นที่เดิมนะคะ มีใครต้องซ่อมแลบ4ไหม
อืม
สำหรับวันนี้ไม่มีนะ เมื่อวานที่ช้าก็คือมีบางกลุ่มได้ซ่อมแลบ4ด้วยนะคะ
ซ่อมแลบสี่ก็คือ
แลบ4ก็คืองาน
เขาค่า error เยอะแบบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ได้มีการทำอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะกลุ่มหนึ่งมายัง
มาแล้วค่ะ
มากี่คน
กลุ่มหนึ่งคนเดียว
นะกลุ่มหนึ่งคือใครเอ่ยเอาไป
ที่วัด
อ่ะเอาชีตไฟล์ไปดูก่อนนะคะ กลุ่มสอง
เอาคุณพ่อมาสองคนอยู่
กลุ่มสองมากี่คน
วิวัฒน์
ที่มันจะมีรายละเอียดในการเก็บมากกว่าแลบที่ผ่านมาอาจารย์ก็จะทำความเข้าใจกับพวกคุณทีละกลุ่มก่อนเนาะมันก็เลยจะต้องมีการอธิบายเยอะนิดนึงอาจารย์จะไล่ทีละกลุ่มนะคะ วันนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำแลบเนาะพื้นที่จะเป็นพื้นที่เดิมของแลบที่4พื้นที่เดียวกันนะคะ เราจะเก็บข้อมูล2ส่วนด้วยกันก็คือเก็บค่าระดับรายละเอียด ซึ่งก็จะมี2ส่วนมีโปรไฟล์กับ cross section เราจะไล่ไปตาม stay ตามถนนที่อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มพวกเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นการขายระดับออกจาก BM เนี่ยให้เราไปสตาร์ทตรง BM ที่เราได้ตอนหลักที่4 ไม่รู้ว่าจำได้ไหมวันนี้ทวนความจำนะคะ แล้วก็ไล่ขายระดับไปเรื่อยๆ จนถึง BM สุดท้ายของกลุ่มเรานะวิธีการเริ่มต้นนะคะอย่างนี้เนาะเอกสารที่อาจารย์ให้ไปนะถ้าใครได้นะคะ ก็ให้คุณดูประกอบกับพื้นที่เนาะพื้นที่ที่1จะเป็นจุด BM 1ก็คืออยู่สาขาโยธานะคะ ไปที่ BM 3โซนหน้าสนามกีฬา
ของเจสองไปสี่ ของเจสองไปสี่
พื้นที่ที่2 เนาะ
จากสองไปสี่
ก็จะเป็นจากสามแยกหน้าตึก 12ไปที่วงเวียน
อืม ก็ใช่ของเรามันบ่คือกันของตัวจากสองไปสี่
นะคะ พื้นที่ที่ 3จากโยธาไปที่วงเวียน
อย่าหลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรไฟล์กับ cross section ก็คือเราจะเก็บรายละเอียดของถนนที่อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มเรานะคะ
มันคือว่าของเราน่าจะไปสี่ไปสอง
ไล่ไปเนาะไล่ไปทีละตัวนะคะ ตารางข้อมูลจะออกมาเป็นแบบนี้ ตาม Excel ที่อาจารย์ให้นะคะมีอะไรบ้างที่คุณต้องจดสมมุติเนาะสมมุตินะคะ เราได้พื้นที่เดิม
ມົວ เห็นอยู่ก็ตามนี่ล่ะเนาะ
แล้วก็จะเอาค่านี้มา เอาค่าที่ไทยมาลงแต่ละอัน แล้วก็เอาไปวัดกัน
แม่น
แล้ว
แล้ว 4 โมงครึ่ง
ค่า
เบิ่งดูมันตั้งหลายพุ้นน่ะ เบิ่งหน้ากระดาษดู
โอเคนะคะ วิธีการเนาะ ข้อมูลที่อาจารย์ให้ไปนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็น ปากกาไว้บอร์ดแป๊บนึง มันจะเริ่มจาก BM 1 ไป BM 3 เราจำพื้นที่เราได้นะ ที่เราทำเมื่อแบบคราวที่แล้ว
หมุนอ้อมโลกเลยว่ะ เจ๊ Amazing หมุนอ้อมโลก
ตามนี้เนาะ
โลก
หาพื้นที่ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ไปทีละพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้พื้นที่ที่ 1 เราจะเริ่ม ถนนเนี่ยจะมีอยู่สองเส้นเนาะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 1 นะคะ ให้เราเริ่มจากตรงบริเวณทางแยกถอยร่นลงมา เป็นจุดเริ่มต้นถนน แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดก่อนถึงทางแยก อันนี้เป็นตึก 12 อันนี้เป็นเส้นที่ 1 เพราะฉะนั้นสเตย์เนี่ยจะรันจากสเตย์ 0 แล้วก็รันทีละ 25 เมตรเนาะ นะคะ รันทีละ 25 เมตร จนถึงสเตย์สุดท้าย ถ้าไม่ลง 25 ก็ไม่เป็นไรนะ เอาตามจริงนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการทำงานก็คือ เรามีหมุด BM หมุด BM ตรงนี้เนาะ เป็น BM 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 แรกก่อน อาจารย์จะกำหนดให้ BM ตัวนี้มีค่าระดับเหมือนกันทุกกลุ่มนะคะ BM ออกทุกกลุ่ม เซตว่าค่าระดับเป็น 100 หลังจากนั้นเนาะ ให้เราทำการวางตำแหน่งกล้องระดับนะคะ แล้วก็ใช้สตาร์ทวางที่ BM ก่อน ตัวนี้เราจะอ่านเป็นค่า อ่านเป็นค่า backsight เหตุผลที่ต้องหาค่า backsight เพราะว่า คุณจะต้องเอาค่า backsight ตัวนี้ มาคำนวณเลยคะความสูงแกนกล้อง HI มันก็จะมีค่าเท่ากับ elevation ของ BM BM ออกแล้วกันเนาะเพราะแต่ละกลุ่ม BM ออกจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็บวกเข้าไปด้วยค่าอะไรคะ ค่า backsight ค่า backsight ที่อ่าน ใช้เกณฑ์เดิมเนาะ อ่าน3สายใย แล้วก็เช็คค่าการอ่าน นะคะ เช็คค่าการอ่านก่อนค่อยบันทึกลงใน
อืมที่
ชีตที่อาจารย์ให้ พอได้ HI 1ปุ๊บ คุณก็จะเริ่มขั้นตอนในการเก็บรายละเอียดถนน คำว่ารายละเอียดถนนตัวนี้ก็คือเก็บอะไรคะ เก็บ ความสูง ของตำแหน่งถนนต่างๆ โดยเราจะเริ่มต้นที่ stay ที่1เราจะเริ่มให้เป็น stay 0เนาะ stay 0นะคะ ตัวถนนเนี่ย มันจะมี รายละเอียดประมาณนี้เป็นอย่างต่ำในทุกเส้น มันจะมีเส้นแบ่งจราจรใช่ไหมคะ แบ่งทิศทาง เราจะเซตให้ตัวนี้เป็นเส้น center นะให้เส้น center นะคะ อันดับต่อมา center ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแนวซ้ายกับขวาของ center นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครมี BM1 เป็นหมุดออก นะคะ คุณก็จะต้องมีทิศทางในการทำ ระดับทิศทางนี้เนาะ เพราะฉะนั้นฝั่ง L คือฝั่งไหน L คือตัวนี้หรือฝั่งนี้ สมมุติว่าเรา run มาแบบนี้ สมมติเรา run แบบเป็นแบบนี้ L คือตัวไหน อันไหนเป็น L ไหนเป็น R ฝั่งโยธาเป็น L หรือ R
เอ
R
อ๋อ เนี่ย
Yeah.
อ่ะคืออย่างนี้เนาะ อันนี้ BM1 ถนนใช่ไหมคะ คุณรันมาแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ย การมองคุณเนี่ย คุณต้องมองแบบนี้ เพราะนั้นฝั่งโยธาจะเป็น L ฝั่งห้องสมุดจะเป็น ฝั่ง R ถ้าที่ทางเรามาแบบนี้เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้น L กับ R ก็หมายความว่า L ของฝั่ง center ไปทิศทางตามเลยคะ ตามแนวการเก็บของเรา เพราะฉะนั้นพอเราได้3แนวเนาะ center L แล้วก็ R L ที่เราจะเก็บ point ที่1จะเป็นขอบถนน อาจารย์จะใส่สัญลักษณ์ในชีตไฟล์เป็น L1 จะหมายถึงอะไรคะ ขอบถนน เพราะว่าเราจะเก็บ detail ของถนนนะคะ แล้วฝั่งขวาอันนี้เป็น R1 คำว่า1ก็คือจุดที่1อันนี้ก็เป็นขอบถนนฝั่งอะไรคะ ฝั่งขวา เวลาคุณเก็บข้อมูลก็คือเอา staff วางนะคะ สมมุติว่า stay 0จุดที่คุณต้องวาง จุดแรกก็จะเป็นจุดอะไรคะ center จุดที่2 L1 เนาะ จุดที่3เป็นอะไรคะ เป็น R1
อืม
ค่าที่เราอ่าน
ลงกันนะ
ค่าพวกนี้ เราจะเรียกว่าค่า ไม่เรียกไม้หน้าไม้หลังเนาะ เรียกว่าค่าไม้กลาง จะเรียกว่าเป็นไม้กลางนะคะ ตัวย่อจะเป็น IFS ค่าไม้กลาง เนื่องจากมันอ่านหลายจุด เพราะฉะนั้นเราอ่านแค่ ในแต่ละจุดเนาะ อ่านเฉพาะ สายใยกลาง ตัวเดียวนะคะ 1 stay อย่างน้อย ต้องเก็บ 3 จุด center 1 จุด ขอบซ้าย 1 จุด ขอบขวา 1 จุด ทีนี้ถ้าหากว่าถนน หน้าตา มันเป็น มีอะไรคะ
ส่ง
มีดินถม ดินถมดูจากสายตาเนาะ ก็คือถนนจะสูงกว่า ขอบ
อืม
เราก็ต้องเก็บเพิ่ม มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นอะไรคะ L1 ตัวนี้เป็น R1 ขอบซ้ายขอบขวาเก็บอยู่แล้ว แต่ถ้า slope มันเป็นดินถม ก็ต้องเก็บอะไรด้วย เก็บ L2 กับอะไรคะ R2 ทีนี้ในการเก็บเนี่ย กรณีที่เป็น cross section นะคะ นอกจากวางไม้สตาร์ทแล้ว คุณต้องเก็บข้อมูลอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เราจะเรียก ระยะตัวนี้ว่าระยะ offset offset ก็คืออะไรคะ ระยะออกฉากจาก center ว่าออกซ้ายไปกี่เมตร ออกขวาไปกี่เมตร ต้องเก็บ offset ด้วย นะคะ สมมติว่าขอบซ้าย วางไม้สตาร์ทปุ๊บ อ่าน IS ได้ค่าหนึ่ง ได้ค่าไม้กลางมา เราก็ต้องมี slash อะไรด้วยคะ ต้องมีบอกด้วยว่า offset มากี่เมตร เนาะ เพราะว่าเราจะเอาข้อมูล2ตัวนี้ไปทำการพลอต รูปหน้าตัดต่อไปนะคะ เป็นผลลัพธ์ของงานของตัว lab ที่ 5 ถ้าใคร
มันต้องกับสายใยกลางอย่างเดียวเลย
ไปเจอ section ถนน ที่มีฟุตบาท ฟุตบาทน่าจะอยู่ตรงไหนบ้างฟุตบาท
คือว่ามันจะส่ง
เส้นนี้มีฟุตบาท ถ้ามีฟุตบาทจะต้องอะไรคะ ไม่เก็บได้ไหม ไม่เก็บก็แสดงว่าของจริงไม่มี แต่ความเป็นจริงมันมีเนาะ ถ้าเจอฟุตบาทหน้าตัดมันก็จะออกมาประมาณนี้
มันก็ดี
ออกมาประมาณนี้เนาะ มันก็จะมี center เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีขอบถนน ขอบซ้าย มีอะไรคะ มีขอบขวา แล้วก็มีส่วนที่เป็นอะไรคะ ฟุตบาท จะมีส่วนที่เป็นฟุตบาท ก็ต้องเก็บตามจริง นะคะ เก็บตามจริงที่ จุดที่เรา stay เราผ่าน เพราะฉะนั้นเนาะ ในพื้นที่ที่หนึ่ง พื้นที่ที่หนึ่งเนาะ
ลองตามกัน
ทีนี้พอตั้งกล้องปุ๊บ ใช่ไหมคะ อ่านไปเรื่อยๆมันก็จะถึงจุดหนึ่งที่เราอ่านไม่เห็นสตาร์ทแล้วก็ต้องอะไรคะย้ายกล้อง ก่อนจะย้ายกล้องเนาะให้ทำการ เพิ่มหมุดเป็นอะไรคะ หมุดที่พี่แล้วยิงอะไรก่อนยิง pole side เข้าตัวนี้ก่อนแล้วค่อยอะไรคะ ค่อยย้ายกล้อง มาตั้งเป็นจุดที่สอง แล้วก็ ย้อนกลับไปเลยคะ ย้อนกลับไปอ่าน backsight ที่ TP1 เพราะว่า ตัวนี้คุณก็ต้องคำนวณเราต้องใช้ HI2 ในตัวนี้ในการอะไรคะ คำนวณค่าระดับของ stay ที่เหลือที่เราเก็บไม่หมด ของการตั้งกล้องครั้งแรก เก็บไปเรื่อยๆเนาะ จนมาสิ้นสุด stay สุดท้ายของ เส้นที่หนึ่ง คุณก็อะไรคะ คุณก็ทำการย้ายกล้อง มาเก็บ เส้นที่สอง พอไปเส้นที่สองปุ๊บ ก็ให้เริ่มต้น stay เป็น stay ศูนย์ แต่ว่า เขียนลงในตารางเดียวกันเนาะ stay ศูนย์ นะคะเราก็ยิง back มาที่อะไรก่อน ยิง back มาที่ อะไรคะที่หมุดสุดท้าย TP สุดท้าย ยิง backsight มาเนาะ ยิง backsight มาแล้วก็ทำการอะไรคะ เก็บข้อมูล ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุด stay สุดท้ายของเส้นที่สอง ก็ทำการถ่ายระดับไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ยิงเข้าเลยค่ะ ยิงเข้า BM ตัวจบของกลุ่มเรา หนึ่งมี ถนนสองเส้น พื้นที่ที่สอง
ที่
นะคะ จากสามแยกเนาะ
ที่
สามแยกนะคะ
ต้องตามไป นะครับต้องตามไป
พื้นที่ที่สองจะมีถนนเส้นเดียว
หัวคัดเลย
เป็นถนนเส้นตรงเส้นเดียวเนาะ
คือว่าเริ่มเขียนอะต้องเขียนบรรทัดนี้
จาก BM
บรรทัดนี้เริ่มเขียน
2 มา ตัวนี้นะคะ
อันนี้บวก3
BM
ทางทางอธิบาย
4 ถนนมีเส้นเดียว จุดสตาร์ท ถ้าใครออกจาก BM 2ก็นับจากทางแยกไปเนาะ รู้สึกน่าจะมีตำแหน่งเส้นหยุด
เขียนเดียว
บนถนนอยู่ใช้ตัวนั้นเป็น stay ศูนย์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไล่ขึ้นไปเหมือนกันโซนนี้
ลำบากมันได้
น่าจะมีดินถม เนาะ มีดินถมนะคะ แล้วก็น่าจะมีพวกร่องน้ำมีฟุตบาท ตามพื้นที่อยู่นะ รายละเอียด detail ก็อาจจะ มี detail ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถนนมันมีเส้นเดียว เป็นเส้นตรงเส้นเดียว ก็เก็บไปเรื่อยๆ เช่นกัน จนเลยคะ จนถึงจุดสิ้นสุด ไม่ต้องไปเก็บตรง วงเวียนนะ เก็บแค่จุดต่อกับวงเวียนก็พอนะคะ
แต่ พวกนี้บ่ได้เกี่ยวอิหยังเลยนี่อันนี้มานี่ตามสายใย
แล้วสุดท้ายก็ยิงเข้า BM4
พวกนี้บ่ได้เกี่ยวหยังพวกนี้ก็แค่ระยะทาง
พื้นที่ที่ 3เนาะ
ที่เอามาแปะไว้ซื่อ
ก็ BM1 ถนนมี2เส้น เส้นแรกจากโยธา
แค่นี้
มาถึงตำแหน่งนี้เนาะ
รถ BM แค่รถ BM
แล้วก็เส้นที่ 2 จากแยกตัวนี้จนถึงอะไรคะ
อันนี้ก็ตามสายใยของ รถ PBM
จนถึงวงเวียน
แค่นั้น
ก็จะมีอยู่ 2เส้นสำหรับพื้นที่ที่ 3นะคะ
นี่มันมา เขียนอันนี้
งานที่อาจารย์
ทางระยะทาง
จะขอดู วันนี้เนาะ เอกสารที่อาจารย์ให้ไปเนี่ย
อันนี้เขียนแค่
ให้เรานะคะ ให้คุณอย่างนี้นะ
สอง
อาจารย์จะไล่
แยกทาง
ข้อมูลที่พวกคุณไปเก็บมา ว่า HI ต่างๆเราเก็บมาครบไหม นะคะคำนวณมาถูกไหม เพราะว่าเราต้องใช้ HI ในการคำนวณ elevation ของจุด detail ต่างๆ แล้วก็จะคุยกันในแต่ละกลุ่มว่า ในแต่ละ stay เราใช้ HI ตัวไหน ในการคำนวณค่าระดับจะได้ไม่สับสนนะคะ เวลาไปทำคำนวณ ในเรื่องของ lab มันก็เลยจะต้องมีการตรวจ ข้อมูล วันนี้ที่คุณไปเก็บมา ด้วยหลังจากที่ลงสนามแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านเนาะ ก็ขอตรวจงานก่อนนะคะ ในการลงสนาม ข้อมูลเก็บครบไหมนะคะ แล้วก็คำนวณ เริ่มยังไงนะในแต่ละกลุ่ม
เอา100มาเฮ็ดอิหยัง สายอากาศระยะทาง
อาจมากัน เยอะแล้วเนาะ
สายอากาศ
เหมือนเดิมนะคะ
บ่แม่น
กลุ่มไหนที่คิดว่าพร้อมแล้ว ที่จะลงสนาม มาทำความเข้าใจกับอาจารย์ก่อน มาวางแผนก่อนว่าเราจะเก็บ